สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรจนา ฮวด เป็นเด็กสัญชาติกัมพูชา หนูเคยทำงานอยู่ที่ประเทศไทยกับพ่อแม่เป็นระยะเวลา 9 ปี หนูได้เข้าเรียนอยู่ที่ไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันหนูได้กลับประเทศกัมพูชา เนื่องจากเกิดสงคราม หนูได้เข้าเรียนอยู่ที่กัมพูชา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สาเหตุที่หนูอยากเข้า เพราะว่าหนูอยากอ่านภาษากัมพูชาออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีครับทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ธันวานะครับทุกคน สาวกัมพูชานะครับทุกคน ซึ่งว่าได้ออกจากโรงเรียนไปแล้วก็ไปเรียนต่อที่กัมพูชานะครับทุกคน ดูจากน้องเขาให้สัมภาษณ์นะครับทุกคน สีหน้าแววตาเหมือนน้องเขาก็แบบไม่พอใจที่จะได้เรียนประเทศกัมพูชานะครับ เพราะว่าซึ่งตัวเองก็อยู่กับแม่มาทำงานที่ประเทศไทยนะครับทุกคน แต่ก่อนยังไม่ได้แบบยกเลิกแรงงานนะครับทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้เขายกเลิกแรงงานก็เลยน้องเขาได้กลับบ้านนะครับ เรียนต่อไม่ได้นะ หลังจากตอนนั้นก็อยู่ประเทศไทยมาได้ 9 ปีนะครับทุกคน เรียนต่อในประเทศไทยนะครับทุกคน แม่ก็ทำงาน น้องเขาก็เรียนนะครับทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้ได้ไปเรียนต่อที่กัมพูชาครับ เพราะว่าซึ่งว่าอยู่ในประเทศไทยไม่ได้แล้วนะครับทุกคน ซึ่งว่าแรงงานกัมพูชา ถ้าคนไหนหมดอายุบัตรแรงงานหรือ MOU นะครับทุกคน ก็ซึ่งว่าอยู่ต่อที่ประเทศไทยไม่ได้นะครับ น้องเขาเลยได้กลับบ้านไปเรียนที่กัมพูชาครับทุกคน ทุกคนดูสังเกตไหมครับ สีหน้าแววตาน้องเขาเหมือนกลับไปแบบไม่พอใจครับทุกคน ที่ได้เรียนอยู่กัมพูชานะครับทุกคน ซึ่งว่าน้องเขาก็อยู่ประเทศไทยจนตั้งแต่เด็กจนโตนะครับทุกคน ที่ได้เรียน ที่รับมอบโอกาสที่คนไทยให้ไปนะครับทุกคน ก็ซึ่งว่ามาตอนนี้แบบเขายกเลิก MOU กันแล้ว ซึ่งว่าอยู่ต่อทำงานไม่ได้นะครับทุกคน ถ้าอยู่ไปก็โดนจับนะครับทุกคน ก็ซึ่งว่าน้องเขาก็แบบพ่อแม่อยู่ไม่ได้แล้ว น้องเขาก็เลยแบบจะอยู่ต่อก็เรียนไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่ไม่ได้นะครับทุกคน น้องเขาก็เลยกลับบ้านนะครับ แต่ก่อนคนไทยให้โอกาสในระยะเวลา 9 ปีนะครับทุกคน ซึ่งว่าน้องเขาก็ได้เข้าโรงเรียนเติบโตที่ประเทศไทยนะครับ กับความเคยชินที่อยู่ในประเทศไทย เรียนที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โห นะครับ กลับบ้านไปก็สงสัยจะแบบลำบากใจหน่อยนะครับทุกคน ในเมื่อเห็นสีหน้าแววตาน้องเขาก็แบบเหมือนไม่พอใจนะครับ ที่ได้ไปเรียนประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งว่าพ่อแม่ก็เป็นคนกัมพูชาหมดเลยนะครับทุกคน ก็ซึ่งว่าอยู่ในประเทศไทยไม่ได้แล้ว เพราะว่าบัตรก็หมดอายุแล้วนะครับทุกคน ก็เลยน้องเขาเลยก็ต้องได้กลับบ้านไปนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ หลังจากนี้ก็แบบเหมือนว่าน้องเขาอยู่ในประเทศไทยแบบนานจนเกินไปนะครับทุกคน ก็พูดไทยจนแบบชัดเจนหมดแล้วนะครับ ได้เรียนได้รับมอบโอกาสที่คนไทยให้โอกาสดีๆนะครับทุกคน ที่ตอนนั้นกำลังเรียนไปราบรื่นดีนะครับทุกคน ซึ่งว่าได้เกิดสงครามไป น้องเขาก็บอกไว้แบบว่า ก็เลยยุติเรียน แล้วก็ซึ่งว่ามาเกิดเรื่องไม่ให้ต่อบัตรอนุญาตทำงานอีกนะครับ น้องเขาก็เลยแบบกลับบ้านไปกับพ่อแม่นะครับทุกคน โอ้โห นะครับ อันนี้ก็แบบ ก็น่าสงสารนักเรียนที่ได้โอกาสดีๆอยู่นะครับทุกคน แต่ประเทศเขาแบบว่าที่แบบทำให้ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็แบบไม่รู้จะรับผิดชอบนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ดูจากน้องเขาแล้วก็แบบเหมือนแบบว่าบังคับให้พูดนะครับทุกคน น่าจะเป็นครูโรงเรียนพูดให้ ครูโรงเรียนพูดให้แบบเหมือนให้สะใจนะครับทุกคน เหมือนอยากให้คนไทยรู้ว่า ถึงจะให้น้องเขาพูดภาษาไทย แนะนำให้คนไทยรู้นะครับทุกคน ซึ่งว่าอยากให้น้องเขาแบบว่ามาเรียนที่กัมพูชานะครับ ไม่อยากเรียนที่ประเทศไทยนะครับ เหมือนว่าครูเขาให้แบบให้น้องเขาพูดอย่างนั้นมานะครับทุกคน ก็ดูสีหน้าแววตาน้องเขาแล้วนะครับทุกคน กับแบบเหมือนคนแบบไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ ที่ได้ตัวเองไปเรียนต่อนะครับ ที่กัมพูชานะ เรียนภาษากัมพูชา ซึ่งว่าน้องเขาก็อยู่ประเทศไทยที่คนไทยมอบโอกาสให้ดีๆนะครับ ในระยะ 9 ปีน้องเขาอยู่นะครับทุกคน ได้เรียนที่ประเทศไทย พ่อแม่ทำงานนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ นี่แหละนะครับทุกคน ว่าเด็กกัมพูชาที่ได้มอบโอกาสดีๆจากคนไทยก็มีเยอะแยะนะครับทุกคน ซึ่งว่าที่มาเรียนต่อในประเทศไทย พ่อแม่ทำงานทำมาหากิน แล้วก็มีตังค์เลี้ยงครอบครัวด้วยนะครับทุกคน ในเมื่อลูกก็ได้เรียนนะครับทุกคน แต่ผู้นำแบบไม่สนใจกับประชาชนนะครับทุกคน คนไทยให้โอกาสที่สุดแล้วนะครับทุกคน ตอนนั้นนะครับ ให้ทั้งลูกได้เรียน แล้วก็พ่อแม่ได้ทำงานเพื่อทำมาหากิน มีตังค์ส่งกลับบ้านเลี้ยงครอบครัวอีกนะครับทุกคน มีลูกก็ลูก ให้ลูกเข้าโรงเรียนที่ประเทศไทยก็ได้นะครับ ซึ่งว่าคนไทยก็ให้โอกาสเยอะแยะนะครับทุกคน โอ้ นะครับ ซึ่งว่าก็น่าจะแบบคิดเห็นน้ำใจของคนไทยว่ามีมากล้นเหลือแค่ไหนกับคนกัมพูชานะครับทุกคน ที่ให้โอกาสคนกัมพูชามากมายนะครับ โอ้โห นะครับ คลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ที่กับเด็กกัมพูชากลับไปเรียนที่บ้านแล้วนะครับทุกคน ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ